รีวิว พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ มาดูพิมพ์ทรงกันนะครับ เป็นรูประฆังคว่ำนะครับ ฐานล่างแน่นปึกฐานที่2ฐานสิงห์นะครับ ชันนะครับ มีเส้น รองนั่งหรือเส้นอาสนะนะครับ รักแร้ด้านขวามือตรงนี้นะครับจะสูงกว่าด้านซ้ายนะครับ วงแขนกว้าง เป็นวงกลมนะครับ วงแขนล่ำนะครับ แล้วก็มีเส้นสังกติติดหัวเข่าตรงนี้นะครับอันนี้คือจุด ที่ต้องดูกันนะครับ เส้น ขอบกระจกหรือเส้น ตัดขอบนี่นะครับ พอมีเห็นนะครับนี่นะครับนี่นะครับด้านล่างด้วยครับขึ้นมา องค์นี้เนื้อแน่นปึกเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ลองมาดูเนื้อหาด้วยกันนะครับ ช่วงมุมนี้จะมีความลาดชันลงมานะครับ ตามสูตรนะครับ เส้นซุ้มนะครับ เม็ดดำนะครับ นี่นะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ เม็ดขาวนะครับ ก้อนขาวนะครับ นี่นะครับ ไหล่ด้านนี้จะ สูงกว่าด้านนี้นะครับ นี่นะครับร่องรักแร้จะลึกนะครับร่องรักแร้จะลึก ความเก่านะครับ มีความเก่า ชายจีวรนะครับ ชายจีวร นี่ครับ เส้นอาสนะนะครับ พอยังไม่เห็นนะครับ ลางๆ ฐานสิงห์นะครับ มีการเว้าตรงนี้แล้วมันนูนตรงนี้แล้วก็เว้าขึ้นนะครับ ด้านล่างนะครับ มีเม็ดมวลสารนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เนื้อหนึบนุ่มครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ที่หน้าเลยนะครับ นี่ครับ ตรงปลายนี่อีกเม็ดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ บนนี้ด้วยนะครับ เม็ดดำนะครับ รอยแตกรอยแยะนะครับ รอยตัดขอบนะครับ นี่ครับ รอยครูดนะครับ รอยครูด ก้อนแดงนะครับ อิฐแดงนะครับ นี่นะครับ เม็ดแดงนะครับ รอยครูด รอยตัด ก้อนขาวนะครับ สวยเลยครับ ตรงนี้ปึกเลยนะครับ เนื้อหาปึกเลย นี่นะครับ ความช้ำ เนื้อเน่านะครับ ไม่ธรรมดาครับตรงนี้ ถือว่าดูง่ายเลยครับ จุดนี้ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ มีรอยดินสอพองนะครับ คราบขาวนะครับ ตามสูตรนะครับ ฝังอยู่ในเนื้อนะครับ นี่ครับรอยแตกรอยปริ รอยแยะ ความเก่าแทรกอยู่ในเนื้อนะครับ นี่ครับเม็ดดำ เม็ดแดง นี่ครับก้อนสมเด็จ ปึกเลยนะครับตรงนี้ ด้านหลังนะครับ เม็ดดำ เม็ดเทา เม็ดขาวนะครับ ก้านธูปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับตรงนี้ รอยย่นนะครับ นะครับ สวยนะครับ ปึกเลยครับตรงนี้ สร้างราวๆ2409นะครับ ถึง2415นี่นะครับ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ